สวัสดีค่ะ พบกับรายการแบมบี้ไปเรื่อยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการประกวด MUT 2020 ซึ่งมีการแถลงข่าวไปแล้วเมื่อวันที่ 4 นะคะ วันนี้จะมาทำ Road to MUT 2020 EP 1 ค่ะปรบมือ
Road not load road.
Road to M เอ้าอะไรวะ Road to Miss Universe 2020 EP 1 ก็เห็นหัวข้อคลิปกันไปแล้วเนอะว่าเราจะพูดถึงน้องยิ้มชาวิกา วัตรสังข์นะคะ โอเค เรามาพูดกันคร่าวๆดีกว่าว่า MUT 2020 เขาจัดอะไรกันประมาณไหนบ้างเนาะไปดูกัน โอเค เนื้อหาสรุปจากคร่าวๆจากข้อมูลจาก tpageant.com นะคะ สรุปเนื้อหาแถลงงานแถลงข่าวคร่าวๆนะคะ รับสมัครผ่านออนไลน์ตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 18 นะคะ ปีนี้เอาผู้เข้าประกวดรอบแรก 100 คน แล้วก็ไปคัดให้เหลือ 30 คนในออดิชั่นนะคะ ก็คือมี 100 คนประกาศวันที่ 1 กันยา วันที่ 8 กันยาออดิชั่นให้เหลือ 30 คนสุดท้าย มันเป็น new norm ที่น่าติดตามนะคะ พักที่ Hyatt Regency Bangkok สุขุมวิทนะคะ ระหว่างเก็บตัวที่กรุงเทพ แล้วก็มีเก็บตัวที่หัวหิน Intercontinental เหมือนปีที่แล้วนะน่าจะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็มีงานกาล่าด้วยที่ได้รับแรงบันดาลใจในนิยายเรื่องปริศนา ใครเคยดูปริศนาบ้าง ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะ แล้วก็ประกวด prelim วันที่ 7 ตุลานะคะ รอบชิงวันที่ 10 ตุลาที่ True Icon สยามมูนมันเป็นโรงมันเหมือน feel แบบโรงหนัง แต่ลองไป search ดูมันสวยนะ True Icon สยามเดี๋ยวลองเปิดรูปให้ดูละกันเนาะ ชุดประจำชาติมาในธีมนางในวรรณคดีชิงเงินรางวัล 50,000 ก็คือให้คนสามารถมาประกวดชุดประจำชาติเหมือนทุกปีแหละ ได้เงินรางวัล 50,000 และชุดก็จะไปต่อยอดใน Miss Universe ต่อไป แต่ว่าหวังว่าปีนี้จะเอาเหมือนที่ชนะอะค่ะ คือปีที่แล้วอะชนะแบบนึงไปประกวดจริงชุดอีกแบบนึง คนก็งงเนาะงงไหมทุกคนงงไหมโอเค แล้วก็ชุดปีนี้จ้ะเขาให้ประกวดชุดราตรีกันเข้ามาเลย ก็คือจะไม่มีการแบบว่า ปีนี้ชุดราตรีไม่สวย ห้องเสื้อนี้ไม่ดี อ๋อ ให้คนเข้าประกวดเข้ามาเลยจากคนชนะก็คืออาชุดราตรีเนี้ยไปประกวดที่กองแม่ค่ะ เขาก็ให้คนเข้ามาประกวดเงินรางวัล100,000 บาทเลิศนะเงินรางวัลของผู้เข้าชุดราตรีนะ100,000 บาท แล้วก็จะเอาชุดผู้ชนะไปประกวดมิสยูนิเวิร์สต่อไป เงินรางวัลผู้ชนะ 1 ล้านบาท บวกรถยนต์บวกคอนโดมิเนียมจาก Access Wise Public Company Limited มงกุฎผู้ชนะจากมูวาดก็คือมงกุฎเดียวกับ Miss Universe ที่เขาเป็นสปอนเซอร์อะค่ะ ตาหลุดมาก เรามาพูดถึงน้องยิ้มกันเลยครับประกวด เพราะว่าน้องยิ้มอะเหมือนเพิ่งเปิดตัวมาเมื่อวาน เราก็มันเป็นที่ฮือฮาอยู่นะ เพราะว่าน้องยิ้มเป็นน้องสาวของใครของแม่แอนนา น้องสาวคนละพ่อคนละแม่คนละแม่ ก็คือน้องยิ้มอะค่ะ ที่ทุกคนคือฮามากเพราะนางสวยขึ้นเนาะตอนที่นางประกวดครั้งแรกแรกนู้นน่ะนางอายุ19ไงตอนนี้ 24 ละ น้องยิ้มชวิกาตัดสินใจลง MUT 2020 ปีนี้ค่ะ จากที่เตรียมพร้อมจะลงปีหน้าหลังจากฟังการแถลงข่าวเมื่อวันนี้ นั่นแหละก็เวลาและโอกาสเหมาะสมพอดีก็จึงตัดสินใจลงประกวดเลยนะคะ น้องยิ้มจบการศึกษาปริญญาตรีบริหารธุรกิจ ABAC อายุ 24 ปี ส่วนสูง 180 บวกกับถ้าใส่ส้นสูงอีกกี่นิ้วก็เป็น 200 คิดว่าไงอะคะความสูงไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลยนะคะ น้ำหนัก 60 กิโลกรัมก็คือสัดส่วนก็กำลังพอดี สัดส่วนปัจจุบัน 34 25 39 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง Head Hunter ที่บริษัทเฮยเฮลรุสเทคโนโลยีเนี่ย อ่านให้หน่อยดิ ฉันกลัวอ่านผิดอะ
เฮลิอุส
Helios Technologies Thailand นะคะ น้องเคยประกวดอะไร เคยประกวด Miss Universe Thailand ก็คือปีนี้อันนี้พอได้ลอง นึกภาพออกไหม เดี๋ยวเราเปิดให้ดูเนาะ แล้วก็เป็นตัวแทนประกวด Miss Earth ในปีเดียวกันนะคะ ที่ออสเตรีย โอเค ก็แนะนำตัวคร่าวๆไปเนอะน้องยิ้มเนาะ แล้วก็เราพูดถึงความสามารถของน้องกัน เมื่อวานเราดูอะความสามารถของน้องก็คือ น้องเป็นอะไร เป็น Head Hunter ใช่ไหมคะ แล้วก็น้อง ตอนนี้น้องบอกน้องเล่นกีฬาได้ทุกอย่างเลย แล้วก็ความสามารถของน้องคือพูดภาษาอังกฤษ ในการสื่อสารนะคะได้ แต่ว่าไม่ native เท่าไหร่ น้องชอบ ตอนนี้น้องลองในสิ่งที่น้องไม่เคยลอง น้องลองทำทุกอย่าง เช่น Skydive น้องก็ไปเข้าคอร์สเรียนเลยน้องเล่าเมื่อวานนะคะ อยากรู้ว่าทำไมเราถึงมาคุยน้องยิ้ม EP แรก เพราะว่าเรารู้สึกว่า น้องยิ้มอ่ะ ตอนนี้เราเคย react หรือเราเคยพูดเรื่องนางงามไปประมาณสอง EP อะไรอย่างเงี้ยเราพูดโดยรวมว่าใครมาบ้าง วันนี้หลังจากวันนี้เราจะเจาะเป็นคนๆไปเลยนะคะ เปิดตัวไปเลยว่าเราชอบใครอะค่ะน้องยิ้มเป็นคนที่เราคิดว่าน่าจะเป็น1ใน3อ่ะเราว่า1ใน3ถ้าเขาไม่พลาดในการตอบคำถามเลยเมื่อวานเราก็ดูในการตอบคำถามของเขานะ น้องก็ยังแบบตื่นเต้นกลุ่ม น้องบอกว่าน้องเพิ่งคุยกับ บริษัทเมื่อวันก่อน แล้วก็โทรบอกแม่แอนนา แล้วซึ่งแม่แอนนาแถลงข่าวว่าน้องยิ้มไม่มา คนก็เลยไปวีนแม่แอนนาเนอะเอ็นดูชีนะคะ เอ็นดูแม่แอนนากลุ่มข้อ 2 ความสามารถพูดไปแล้วก็ตอนนี้น้องก็ การเดินเมื่อวานก็ยังต้องฝึก เราคิดว่านะดูเมื่อวานดีกว่าว่าเดินยังไงดีกว่าแล้วว่าเดินน้องต้องไปปรับ มันยัง เดินน้องปรับใหม่ แล้วว่าแม่นาไม่ปล่อยไปเรื่องเดินนะคะแล้วว่าน่าจะได้ต้องฝึกเราพูดถึงความสวยแล้วก็หุ่นเลยละกัน ความสวยโดยรวมเราว่าความสวยของน้องไม่น่าพลาดอะไรอะ feel น้องอะเป็น feel อะไรรู้ปะเวลาเรามองน้องเราว่า feel น้องเป็น feel แบบราเชลปีเตอร์มิสฟิลิปปินส์2017 ความสวยเราว่าเราโอเคกับความสวยความสวยเราให้ 10 เลย คือหน้าไทยตาโต ยิ้มสวยอะเนาะหุ่น หุ่นแล้วว่าตอนนี้เมื่อวานดูอิงจากคลิปเมื่อวานเลยนะคะแล้วว่าต้อง firm อีกอย่างแต่แม่นาก็พูดแล้วว่าเขาใช้น้อง firm หุ่นแน่นอนต้องไปเรียนเพิ่มหรืออะไรเพิ่มหุ่นไปแบบให้ firm หรืออะไรอย่างเงี้ยเราว่าน่าจะฟาดข้างบนได้ฟาดกับตัวเต็งๆที่นาเอยอแมนด้าเอยอะไรอย่างเงี้ยหุ่นเขาแบบเสียมากนะคะแต่ยิ้มแล้วว่า ความสวยเราโอเคหุ่นไปแบบ firm ช่วงอะไรอีกนิดนึงอะเนาะแล้วก็กระแสตอบรับของยิ้มเนี่ยการกลับมาของเขาปีนี้เราว่าว้าวว้าวว้าว เพราะอะไรหรอเพราะว่าถูกที่ถูกเวลาละยิ้มมาถูกที่ถูกเวลามากๆเลยอะกระแสไม่ตกหรอกขนาดเพิ่งเปิดตัวปุ๊บโอ้โหมีทั้งแบบแม่แอนนาโดนวีนอะไรอย่างเงี้ยก็ตามนั้นอะเนาะเราก็ต้องอ่านเราก็ค่อยๆตัดสินใจกันว่าอะไรมันสามารถหมุนเป็นยิ้มนะอะไรมันสามารถมาปรับใช้ได้เราก็ปรับใช้โอเคต่อนะกระแสแล้วว่ากระแสเนี้ยไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่า แม่นาทำอะไรทำ YouTube แม่นาเป็นอะไรทีม support ของเขาเรื่องคลิปเรื่องอะไรแล้วว่าไม่พลาดเรื่องกระแสอยู่แล้วแหละแล้วก็ เอ้ยเมื่อวานน้องบอกนะว่าน้องอ่ะ น้องเป็น LGBT จ้ะ ตาหลุดมากเพิ่งรู้เหมือนกันค่ะก็คือน้องก็ชอบทั้งได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงแสดงว่าตอนนี้น้องอาจจะคบผู้หญิงอยู่เราว่านะไม่งั้นน้องก็คงไม่พูดอะไรแบบนั้นหรอก ต่อไปนะคะประสบการณ์ตอนประกวด2015 อายุ 19 ได้รองหนึ่งอ่ะก็ตาหลุดอยู่นะ ก็ถือว่า ก็ไกลอยู่นะน้องยิ้มอ่ะเนี่ย จริงๆตอน 2015 เรายอมรับเลยว่าเราดูแค่ตอนประกวดวันเดียวเราจำได้ว่าเรานั่งกินเคยเล่าไปแล้วว่าตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราไม่อินแล้วอ่ะเพราะว่าทำไมไทยไม่เข้าเลยตั้งแต่ปี 2014 แอลลี่อ่ะเราก็รู้สึกไม่ดูหงุดหงิดไม่ตามละแต่วัน 2015 ไปนั่งกินข้าวอยู่เสร็จปุ๊บอะร้านอาหารเปิดพอดีก็เลยไปนั่งดู ปี 2015 พอดีนั่นแหละเคยเล่าไปละแล้วก็ดูนั่นแหละดูแค่ตอนประกวดอย่างเดียว ก็คือไม่รู้จักยิ้มมาก่อนแหละ นี่ไง ก็คืออายุ 19อ่ะแกได้รองหนึ่งก็ถือว่าแบบสุดยอดแล้วนะ เออเอออาร์เออเย่เย่เย่คือนางบอกว่านางอ่ะไปรู้ว่านางอ่ะได้แค่ top 15นางได้แค่ top 15นางก็เลยแบบ หน่อยร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยก็คือตัวเต็งหามเนาะ ก็คือนางแม่นางบอกว่าอะไร ชุดราตรีก็เช่าเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปหาฟังกันดูแล้วว่าตอนประกวด 2015 คืออายุ 19 ไง มันก็คือเด็กมันก็คิดอะไรแบบเด็กๆอะเนาะเพราะฉะนั้นปีนี้เราว่ามันตรงไหนรู้ไหมมันตรงอยู่ดีน้องก็แบบฉันจะสู้ฉันจะมาฉันจะมาคือบอกฉันจะมาแล้วก็ประสบการณ์ที่เขาสะสมมาก็น่าจะโอเคเขาเป็นพิธีกรคู่กับฟ้าใสจำได้ไหมเป็นพิธีกรปี 2016 อ่ะ นั่นแหละปีนั้นก็ไม่ตายนะไม่ตายฟ้าใสนะแล้วว่านะยิ้มเขาเป็น feel แบบตาโตอะเนาะ feel แบบ สาวใต้ผสมแบบอินเตอร์กลุ่มต่อไป ความพร้อมกับทีม support ความพร้อมกับทีม support เนี่ยไม่ห่วงอะไรเลยเราว่าน้องพร้อมทีม support ก็พร้อม ตอนนี้อยู่ที่น้องแล้วแหละว่าน้องจะแบบ push ตัวเองออกมาได้มากน้อยแค่ไหนแค่นั้นพอ น้องมีเวลาเตรียมตัวอีกเดือนกว่าแล้วว่าน่าจะพอสำหรับน้องนะ ปีนี้มันตรงนี้แหละ ถามว่าทำไมน้องไม่ไปปีหน้าแล้วว่าก็มาปีนี้แหละ เพราะปีหน้าน่าจะหนักนะ เขาบอกว่านิโคลีนมานะ แล้วก็ทารีน่าก็น่ากลัวอยู่ นะน้องยิ้มมาปีนี้แล้วเหมาะแล้วฉันก็พร้อมที่จะเชียร์น้องยิ้มสุดฤทธิ์เลยค่ะ ถามว่าทำไมเราเชียร์น้องยิ้มเพราะว่าน้องยิ้มอ่ะเขาถ้าไม่ได้จับมือก็ไม่ต้องให้เขาเข้ารอบเลยดีกว่า เอาจริงๆนะ ถ้าไม่ได้จับมือก็ไม่อยากให้เขาเข้ารอบเลย จะมาเสียรองหนึ่งที่สองเนาะเราว่าไม่เสียหรอก สู้ๆสิคะ ต้องสู้นะคะทุกคนที่ support น้องยิ้มนะคะ ต้องสู้ค่ะ คู่แข่งก็คู่แข่งตอนนี้ที่แข็ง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 เลยนะ ทีมภูเก็ตที่มีส่งอแมนด้าอย่างเงี้ยวีนาก็แข็งเหมือนกันอแมนด้าก็แข็ง อย่าลืมว่ามามืด เพราะว่าเราว่าปีนี้ TPN ต้องการมามืด ไม่รู้ว่า แต่ถ้าเกิดมามืดทำไม่ดี ก็น้องๆพวกนี้แหละที่ก็ มาแทนมามืดไม่น่าเกลียดพอละพูดแค่นี้แหละ เพราะว่าเราก็จะแบบ รอดูการพัฒนาของน้องต่อไป ถ้ามีน้องมีอะไรที่มันเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรอัปเดต เราก็จะรีบมาพูดนะคะสำหรับวันนี้ฝากให้ทุกคนเชียร์น้องยิ้มนะคะ ก็ไปติดตามมาดูแล้วก็ถ้า EP ต่อไปเป็นใครก็รอติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ปรบมือทุกคน